ไหมเขาว่าอะไรคะ
คิดอ่ะ
พี่น่าเกลียด
นี่อันนี้
โอเค
อย่า
เนี่ยอย่านะ
แป๊บหนึ่ง
โอเค อ่ะพร้อมไหมคะฝ่ายแดงพร้อมไหมจ๊ะ เริ่ม ห้ามหลบตานะทุกคนช่วยกันได้ตอนนี้เราสามารถก่อกวนเขาได้ กิตินห้ามยิ้มนะเมื่อกี้กิตินแอบอ้าปาก
เป็นไรปากเป็นไรอ่ะ
กิตินห้ามหยิบห้าม
ปาทำไมปากกระตุก ไม่เล่นปาล์มหน่อยเหรอ
โหปาล์มทำไมมองเลยกินไปเลยอ่ะ
วิ แรงเกินห้ามเข้าใกล้ค่ะ
เฮ้ยปากกระตุกปากกระตุกปากกระตุก
ห้ามเข้าใกล้ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันห้ามเข้าใกล้ค่ะ
ปากสั่นปากสั่น ปากสั่น
อ้าวพี่บามแพ้ไป เชิญพี่บามนั่งก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้กินตินได้ไป1 คะแนน แต่ว่าพี่เนยจะทำให้กินตินยิ้มได้หรือเปล่าอันนี้เป็น challenge แบบสุดๆพอไหมคะ พอไหมพี่เนยพอไหมพอพี่เนยยังไม่พูดเลยตอนนี้ก็คือ keep สุดๆใน
ควรได้ใช่ไหมครับ
เกาะวนได้เลยเราจี้เอวมาเฮ้ยแรงเกินหมดแล้วนะ
กลัวคนนี้ดีกว่าคนนี้
เธอกวนกินตินเร็วกวนกินตินเร็ว เธอห้ามตบตาค่ะ นี่ไงพี่เนยสู้ตายเลยแฟนๆทางไลฟ์บอกว่าน่ารักจังเลยค่ะ เปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเปิดไลฟ์จริงๆแล้วนะโอเค
แฟนทางไลฟ์บอกว่ากิตตินฟอยจะเข้าตาแล้วครับ
กินตีนเร็วสู้เขา พี่เนยแอบอย่ายิ้มนะพี่เนยอย่ายิ้มนะ แฟนๆทางไลฟ์บอกว่าสวัสดีค่ะนี่เห็นไหมน่ารักสุดๆอะไรจ๊ะใครไหว้กันจ๊ะอ๋อไหว้แฟนทางไลฟ์ระหว่างนี้แฟนทางไลฟ์พูดคุยเลยเดี๋ยวต้องอ่านตรงนี้เลย
แวะไหว้ซะด้วย วันนี้เราจะไป
เราจะ on ชั่วโมงป่ะ
เราจะ on ไปอีก12 ชั่วโมงนะครับวันนี้
วันนี้พี่เนยหล่อมากเลยอะ
นานมาก
แบบ
กิตตินก็
มันกว่าที่เคยทุกวันอะ
กิตตินก็น่ารักเหมือนกัน
อุ้ย
มา ผมรู้ตัวอยู่แล้วเอาจริง
อุ้ย
น่ารักน้อยลงหน่อยได้ปะล่ะ
แล้วพี่เนยน่ารักน้อยหน่อยได้ปะโอเนส
กินตินมาแรงสุดๆอ่ะกินตินได้ไปแล้ว2 คะแนน มาแล้วมาแล้ว
แชมป์วันนี้เป็นนิวกิตตินแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว
นิวกิตติน
เริ่ม พี่จักมีคนพูดว่าพี่จักอ้าวจบเลยเหรอแพ้เลยเหรอ
ไม่มีอะไรครับ
โอเค แต่งค่ะมีคนบอกว่าแต่งค่ะ ยังไงคะตรงนี้
วันนี้หล่อจังเลยอ่ะ
อุ้ย กิตินไลกา คุณยิ้ม คุณยิ้มแล้วพี่จักรคุณยิ้ม พี่จักรยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วเหรอ
อ่า ไม่ได้ พี่จักร
ใช่
ได้ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
มีคนเห็นไหมคะ
เอาไปแอบ
ไม่เห็
เห็นไหมครับ
น
ไปแอบ
พี่ ไลฟ์ก็บอกไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเราดูในไลฟ์ว่าในไลฟ์เห็นไหม
พี่โซ
ก็บอกว่าไม่เห็น
เราผ่านกันตรงนี้
ไม่เห็นเลยเขาบอกไม่เห็นเลยในไลฟ์นี่
ไม่เห็นเลยใช่ครับใช่
ได้
อ่าน
เมื่อกี้กระพริบตาพอดีกระพริบตาพอดี
ต่อ
ลูกนี่เขาเรียกลูกด้วยนะไม่เห็นนี่เห็นไหมล่ะ อุ้ยไม่การเปล่าอ่ะ อันนี้ถือว่ายิ้มยัง ไม่เห็นฟันหรอ
ไม่ใช่ไม่เห็นฟัน
สรุปเกมนี้เราจะเล่นกันยาวๆไปเลยนะทุกคนเรายาวอยู่ด้วยกันไลฟ์กันยาวๆไปเลยสัก3 ชั่วโมงตรงนี้ยังไงดีคะ คิดตินยิ้มก็ได้เนี่ยอันนี้ถือว่ายิ้มไหม
อาจจะปากแห้งครับปากแห้ง
ปากแห้ง
ปากแห้ง อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เห็นฟันมีคนบอกว่าเห็นฟันอ๋อไม่เห็นไม่เห็นโอเคโอเค
ไม่เห็น กิตินยอมแพ้ไหม
แหมน่ารักจังเลยอ่ะ
กิตินยอมแพ้
ไม่
ไม่
ม้าผมไม่เคยบอกให้ผมยอมแพ้
โอเค
ตั้งแต่เกิดมา คุณแม่ผมสอนให้ผมเอาชนะมาตลอด
อ่ะผมยอมแพ้ก็ได้ ผมยอมก็ได้
โอเคกิตินเก่งมาก อ่ะปักกี้จ๋าตอนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวผม
โอเคนี่มีการ warm ด้วยถ้าพร้อมแล้วนะฮะเริ่มเลย
เราไม่ได้จะมีเรื่องกันใช่ปะ โอเคโอเค
เปล่า ไม่อุ้ยโหดมากๆเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
น้องกี
เข้ตร้อนชื้นนะครับ
สู้เขา ลูกนี่
กวางสองตัวกำลังมองหน้ากันอยู่นะฮะ กำลังจ้องตากันแล้วต้องขยับเข้ามา
กิดอย่าไปหยองเขาลูกนี่เอาแล้วคอมเมนต์เดือดมากๆตอนนี้ อุ้ยสู้มากนี่ แกอย่าตีกัน
ดูนี่นะดูนี่ ดูนะอันนี้มีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะเย็บเข้าไป
ทำไรอ่ะ
แล้วดูนี่นะ
เฮ้ย ความสามารถพิเศษของปักกี้
เมื่อกี้ เย็บไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเย็บลงล่างด้วย
โอเค
กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
ปักกี้ปักกี้มองเฮ้ย ทำไมเก่งจังเลย
กระตุกแล้ววัน
ทำไมเก่งจังเลย
เก่งมาก
นี้ ขอบคุณนะ
มีคนบอกว่าเห็นฟันกิตตินเหรอครับเมื่อกี้
เห็นฟันใครคะเห็นฟันกิตติน
เห็น
อ่ะทุกคนถ้าเห็นพิมพ์คำว่าเห็นพร้อมกันใน TikTok Live แล้ว
พี่โซ
สองสาม
เห็น
เห็นไหมเห็นเหรอไหนดูซิ
เอ้าแต่ผมได้3 คะแนนนี่
ไม่คนสุดท้ายชนะเลย
โอ้อ้าว
แล้วที่ผมตัดผมอะ มันไม่เข้าเกมเลย นี่คือ Thailand Pride Month
เอา
นี่คือความเท่าเทียม
สนับสนุนความเท่าเทียม แล้ว
Pride Month you know เอามาเท่าตรงนี้มาเท่าตรงนี้
เอาแล้ว มาผมชนะแล้วเธอแพ้เลยนี่โอเค
ผมแพ้แล้วจริงๆเหรอ
แล้วปักกี้เป็นคนชนะไป สำหรับเกมแรก
ทำไมมัน easy อย่างนี้ ยินดีด้วยนะปักกี้
เออ ยังไงม้าบอกว่าเราห้ามยอม
มาบอกว่าเราห้ามยอม
เออ
เดี๋ยวเจอกันวันหน้า
เออ
จบได้
เออ ฝากไว้ก่อนกับปักกี้ เอาล่ะ ตอนนี้